ขายปลาหมึกย่างตลาดนัดแค่สี่ชั่วโมงมาดูกันครับว่าวันนี้ผมจะทำยอดได้เท่าไหร่นะครับทุกท่านสวัสดีครับเจอกันอีกแล้วนะครับสำหรับผมช่องอาชีพแก้จนBELL.CHANNEL ครับสอนทำปลาหมึกย่างแบบมืออาชีพสอนจากประสบการณ์จริงครับมากกว่าเก้าปีนะครับขายจากอาชีพนี้มานะทุกคนนะดูจบท่านสามารถเอาไปเปิดร้านเอาไปทำธุรกิจเอาไปประกอบธุรกิจเป็นนายตัวเองอะไรของท่านได้เลยนะครับเพราะสอนทุกอย่างจากประสบการณ์จริงไว้ในช่องเลยนะครับทุกคนนะวันนี้มาดูกันว่าผมออกตลาดนัดวันแรกนะทุกคนนะสำหรับท่านไหนนะครับที่ติดตามผมมานานๆนะครับช่วงก่อนผมจะไปยุ่งกับการทำร้านที่ ในตัวอำเภอนะครับเนาะแต่ตอนนี้ผมได้ทุกอย่างมันลงตัวหมดแล้วนะครับผมได้แยกออกมาขายตลาดนัดแล้วมี เอฟ ซี หลายท่านอยากเห็นผมขายของตลาดนัดนะครับบรรยากาศขายของวันแรกตลาดนี้ผมไม่ได้มาขายประมาณสี่เดือนแล้วนะครับที่ผมจำความได้เนาะวันนี้ก็เป็นวันแรกนะฮะทุกคนฮะมาดูกันครับว่ายอดท้ายๆแล้วผมจะได้เท่าไหร่ขายโดยรวมประมาณสี่ชั่วโมงนะฮะทุกคนนะผมจะเริ่มขายประมาณสี่โมงนะครับ จนถึงประมาณสองทุ่มแค่นั้นนะครับตลาดนี้นะครับคนมันก็ไม่มีเดินแล้วนะครับประมาณทุ่มกว่านะครับคนก็จะไม่ค่อยเดินแล้วคนก็จะเดินหลงเหลงแบบนี้เลยนะครับทุกคนครับทำไมปลาหมึกย่างมันเป็นอาชีพที่สามารถสร้างยอดขายได้เยอะขนาดนี้ผมเคยบอกไปในคลิปก่อนๆแล้วนะครับว่าทุกท่านฮะคนซื้อปลาหมึกย่างเขาไม่ได้ซื้อทีไม้สองไม้นะครับผมจะบอกให้นะครับเขาไม่ได้ซื้อทีไม้สองไม้ทำไมคนขายปลาหมึกย่างถึงได้ยอดเยอะแล้วอีกอย่างกำไรมันก็ได้ ได้พอพอตัวนะทุกคนเนาะได้ครึ่งครึ่งอ่ะตีไปครึ่งครึ่งเลยหาค่าถุงค่าฐานไปเอา ค่าฟงค่าไฟนะครับเนาะเนี่ยครับบางทีเราก็แถมให้ลูกค้าบ้างอะไรบ้างครับเนาะปลาหมึกย่างอ่ะกลุ่มลูกค้ามันเยอะนะครับเนาะอย่างที่ผมพูดไปอ่ะทุกคนนะกลุ่มลูกค้ามันกินได้ตั้งแต่เด็กเล็กจนถึงผู้ใหญ่วัยรุ่นวัยกลางคนเขามีเงิน สามสี่สิบบาทเขาก็ซื้อของได้แล้วใช่ไหมครับเนี่ยครับก็จะนี่จะเป็นภาพบรรยากาศเดี๋ยวท้ายคลิปเดี๋ยวผมจะมานับเงินให้ดูนะว่าผมขายได้เท่าไหร่นะครับทุกท่านนะ ตลาดนี้ก็ไม่ได้มานานแล้วนะครับเนี่ยประมาณสี่เดือนแล้วเพิ่งมาขายวันแรกนะครับ เนี่ยครับพ่อค้าแม่ค้าก็หลงเหลงเหมือนเดิมนะครับทุกคนนะเดี๋ยวมาดูอีกเดือนสองเดือนนะครับคนจะเริ่มเยอะแล้วหรือเปล่านะครับเพราะมันใกล้เข้าหน้าหนาวแล้วนะทุกคนนะหน้าหนาวจะยิ่งขายดีมากนะครับปลาหมึกย่างนะครับทุกคนฮะสำหรับท่านไหนที่อยากมีอาชีพอยากเป็นนายตัวเองก็ออกไปลงมือทำครับทุกคนฮะเชื่อผมศึกษาในช่องผมเยอะๆนะผมมาสอนหมดแหละทุกอย่างครับที่ผมทำในร้านผมสอนจากประสบการณ์จริงทั้งหมดอยู่ในช่อง YouTube ครับคุณมีหน้าที่ศึกษาแล้วไปลงมือทำครับ นะครับมันไม่มีอะไรยากครับอาชีพนะครับเสียบไปขายครับเนี่ยครับ มันสามารถสร้างยอดขายให้ผมได้เดือนละแสน หลักล้านต่อปีบางคนโอ้ยไม่เชื่อหรอกพี่ไม่เชื่อหรอกขายของตลาดนัดเป็นโต๊ะเล็กๆแบบนี้คุณอย่ามามั่วคุณอย่ามาพูด ให้เขา ให้เขาหลงให้เขาอะไร ไอ้คนพวกนั้นอย่าไปสนให้พวกคนที่คิดลบอะครับคุณมีหน้าที่ออกไปตามหามันอย่างเดียวครับจะสำเร็จหรือล้มเหลวช่างแม่งมันนะครับชีวิตของเรานะครับ เรามีหน้าที่พิสูจน์นะครับ เดี๋ยวจะมาพิสูจน์ให้ไอ้คนที่มันคิดลบว่าผมทำไม่ได้หรอกครับ ท้ายคลิปนะ เดี๋ยวจะมานับเงินกันนะทุกคนนะ เดี๋ยวจะมานับเงินให้ดูนะครับเนี่ยครับ คนเดินหลงเหลงแบบนี้เลยครับ คนยังไม่มุงนะครับ คนยังไม่มุงนะครับเนาะ ผมเพิ่งมาใหม่นะครับ จากสี่เดือนลูกค้าเขายังไม่รู้นะครับ เดี๋ยวเพื่อนๆดูอีกหลายๆคลิปนะ เดี๋ยวผมจะมาอัปเดตขึ้นเรื่อยๆว่าร้านผมจะเป็นยังไงนะครับ เนี่ยครับ จากการขายปลาหมึกย่างตลาดนัดนะครับ ว่าผมจะทำเงินได้เท่าไหร่นะ จากการขายสี่ชั่วโมงนะครับ ทุกคนฮะ เดี๋ยวเรามานับเงินให้ไอ้คนที่มันคิดลบๆ ไอ้โอ้โห มันจะมีคนประเภทหนึ่งนะ ผมไปเห็นคอมเมนต์มานะ โอ้ย ผมอ่านแล้วผมสงสารพวกเขานะครับเนาะ คอมเมนต์ลบๆ ค่าถ่าน ค่าพริก ค่าไฟ โอ้โห มึงยังไม่ทันขายเลย มึงไปคิดถึงอุปสรรคก่อนแล้ว <laughs> มันก็อยู่แบบนั้นแหละครับ ก็คุณก็ได้รายวันของคุณไปวันสี่ห้าร้อย คุณก็อยู่อย่างนั้นแหละ คุณไม่ต้องได้ทำอะไรแล้วนะครับ เออ ยังไม่ทันจะได้ขาย ยังไม่ทันจะได้รู้ ลองรู้รสชาติของมันเลย จินตนาการไปก่อนแล้วนะครับ โอ้โห ค่าถ่าน ค่าไฟบ้าง ค่าพริกแพงบ้าง แล้วเขาจะอยู่ยังไงครับ ถ้าไม่มี มันไม่มีกำไรอ่ะ ไหน <laughs> พูดเรื่องนี้แล้วตลกนะทุกคนนะ เนี่ยครับ ก็บรรยากาศก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ เออ สงสัยจะเก็บกดเรื่องไอ้ ไอ้ข้อความแสดงความคิดเห็นนะครับ <laughs> โคตรตลกเลยนะครับ เออ เนี่ยครับ อย่าไปนึกถึงอุปสรรคก่อนนะครับ ทุกคนฮะ ไปลงมือทำก่อนเนี่ย ดูเตาผมยังไม่ว่างเลยย่างตลอดเวลาเลยเนี่ยทุกคนนะ <laughs> ตลกไอ้คนพวกนี้ อุ้ยพี่ไหนจะค่าถ่านอีก ค่าอะไรก็ค่าน้ำจิ้มค่าถุงอะไร ของเขาก็ไม่รู้ โอ้ผมก็งง เออ เหมือนมึงก็ไม่ต้องขาย มึงก็ไปเป็นลูกน้องเขาตลอดชีวิตนั่นแหละ อืม แค่นั้นแหละ มึงไม่ต้องเอาหรอก หาเงินรายได้วันหกเจ็ดแปดพันเนี่ย เอารายได้วันสามร้อยห้าสิบวันห้าร้อยไปก็พอแล้ว <laughs> เขาขายเขาได้เงินได้ทองกันซื้อบ้านซื้อรถกันเต็มหมดแล้ว ยังมาคิดเขามาสอนให้ฟรีๆยังมาด่าผมในคอมเมนต์อีกนะ <laughs> ไอ้คนพวกนี้นี่ผมตลกเหลือเกินอ่านคอมเมนต์นะครับ ผมไม่ได้ใส่ใจอะไรหรอกนะครับ แค่มา แค่มาเล่าเรื่องให้ทุกคนฟังนะ เอฟ ซี นะ อย่าไปซีเรียสนะครับ โอเคโอเค เดี๋ยวเรามาตัดภาพไปที่ตอนนับตังค์เลยดีกว่าครับ เดี๋ยวคลิปมันจะยาวเกินไปนะทุกคนนะ บรรยากาศก็เป็นแบบนี้เลยนะครับ โอเคนะครับ เดี๋ยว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 ผมนับตังค์ให้ดูนะทุกคนนะ มาลุ้นกันครับทุกคน นี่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 เอานับเงินออกมานี่ครับ เอี่ยมเดิมเลยนะทุกท่านนะ นี่ ยอดขายวันนี้ผมเงินสดผมน่าจะได้ประมาณ สี่พันแปดร้อย กว่าบาทนะ แล้วยอดเงินเงินโอนอีกนะทุกคนนะ ยอดเงินโอนอีกนะครับ ก็ยอดขายผมได้ประมาณ ห้าพันเจ็ดร้อยหกสิบ บาทนะครับ โดยประมาณนะ ผมไม่นับตังเหรียญนะครับทุกคนนะฮะ เนี่ยครับ ก็เก็บไว้เป็นแรงบันดาลใจสำหรับท่านไหนที่อยากมีอาชีพ อยากเป็นนายตัวเอง อยากมีธุรกิจเป็นของตัวเอง อย่าไปฟังขี้ปากไอ้ของคนที่ทำไม่ได้นะครับ แล้วมาบอกคุณว่าทำไม่ได้เนี่ย ผมทำได้เนี่ย ผมไม่ใช่เจ้าดังอะไรเลย แต่มาสอนให้ทุกคนมีอาชีพเนี่ย แถมโดนด่าอีก <laughs> นับเงินโชว์หน่อย ห้าพันเจ็ดร้อย บาท นี่ข้อหาโดนด่า นับเงินโชว์พวกเขาหน่อย <laughs> โอเคนะครับสำหรับท่านไหนที่อยากมีอาชีพก็กดศึกษากดติดตามไว้แล้วออกไปลงมือทำนะครับทุกคนยังไงไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับคลิปนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วนะครับสวัสดีครับ